สุดยอดการเดินทางที่ตื่นอกตื่นใจ ตื่นตากับวัฒนธรรมสองฝั่งโขง มีวิถีชีวิตติดพันกับการเชื่อถือ วัฒนธรรมฮีตคองที่เก่าแก่ และทริปนี้เองบ่าวสักจึกสิพาพี่พาน้อง ไปสัมผัสวิถีชีวิตเลียบแคมฝั่งโขงฝั่งประเทศไทย โดยเดินทางจากจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ นครพนม และมุกดาหาร และขอขอบใจผู้ใหญ่ใจดี เอ็น บี Holiday Tour ที่เชื้อเชิญข้าพเจ้าให้มีโอกาสมาร่วมสัมผัสวิถีชีวิตในครั้งนี้
เนาะขอเป็นพี่เป็นน้องผู้ใดได้ไปทางเมืองลาวก็อย่าลืมไปถามหาอ่าซักจึกเด้อซักจึกเนาะหรือว่าไปบ่ถูกก็ไปถามหาไก่ทักษิณก็ได้เนาะหรือว่าไปจังไดมาจะได้ก็ติดต่อทางนายกบอมได้เนาะอ่าเกิดอยู่ภาคใต้ใหญ่อยู่ภาคกลาง ติดผู้สาวและนำผู้สาวไปทางภาคเหนือพี่น้องเออผู้ใดอยากไปเที่ยวเมืองลาวฮู้สู่ที่สู่หม่องหม่องกินหม่องเที่ยวหม่องแซ่บหม่องนัวเออใครอยากไปบ่อนใดมักจังไดพาไปเนาะ
สำหรับมื้อนี้บ่าวสักจึกสิพาพี่พาน้องเดินทางร่วมแรลลี่คาราวานซิมซอบไซของห้าจังหวัดที่ร่วมมือกับการท่องเที่ยวของประเทศไทยเพื่อกระตุ้น ให้เกิดมีการเดินทางและท่องเที่ยวสัมผัสวิถีชีวิตของประชาชนเลียบฝั่งแม่น้ำโขง และท่องเที่ยวสถานที่ชื่อดังของแต่ละจังหวัด รายละเอียดการเดินทางสิเป็นจั่งใดนั้น บ่าวสักจึกสิพาพี่พาน้องไปชมนำกันเลย
ภาพแห่งความพร้อมและความร่วมมือจากทุกภาคส่วน สู่การเดินทางแห่งวัฒนธรรมริมโขงที่ยั่งยืนครับ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งดังๆเลย
ภายหลังพิธีเปิดโดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลย พวกเราก็ได้มาเที่ยวชมหมู่บ้านไทดำ ซึ่งเป็นหมู่บ้านไทดำที่อพยพมาแต่ประเทศลาวในสมัยสงคราม ที่นี่เองนักท่องเที่ยวสิได้สัมผัสวิถีชีวิตชาวไทดำที่อพยพมาจากเวียดนาม
รอคำหรืออะไรนะ
เมื่อหลายร้อยปีก่อน และสิได้ฟังการเล่าเรื่อง
อ่าแต่หูจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่
ของผู้ก่อตั้ง
ตัวเองหน่อยแนะนำตัวเองหน่อยอ่าอีกอีกไมค์ตัวหนึ่ง
ชุมชนไทดำ แห่งบ้านห้วยนาด
โอ
และนอกจากนั้นท่านยังได้จะได้ม่วนซื่นกับชุมชนไทดำในการฟ้อนรำวงและต้อนรับขับสู่แบบเป็นกันเอง เฮ็ดให้ผู้ใดก็อดใจบ่ได้พี่น้องเอ๋ยที่อยากจะฟ้อนเยาะฟ้อนยอน ทางประธานสมดี มณีวงศ์ เบสลาว travel เพิ่นกับผู้หนึ่งพี่น้อง เสื้อขาวๆก็เป็นพี่น้องมาจากเมืองมุกดาหารเนาะ ทั้งห้าจังหวัดที่ร่วมม่วนซื่นกับการต้อนรับขับสู้ จากนั้นพวกเราก็มุ่งเดินทางไปต่อเลาะเลียบแคมของเส้นทางสายโรแมนติกเพิ่นว่าเป็นเส้นทางที่สวยสดงดงาม เส้นทางสายนี้บอกได้เลยว่าธรรมชาติสองฟากทางงดงามหลายพี่น้อง อำเภอปากชมก็คือตรงกันข้ามกับบ้านวัง
ปากชม นะครับปากชม
เมืองหมื่นแขวงเวียงจันทน์
นะครับ ก็ขอ
ณ โอกาสนี้เอง
ให้ทุกท่านนะครับมีความสุขในการเดินทางท่องเที่ยวในทริปครั้งนี้
ท่านนายอำเภอ ปากชม ก็ให้เกียรติมาต้อนรับคณะ
นะครับ แล้วก็เมื่อมาถึงปากชมแล้วเนี่ยนะครับ
แบบเป็นกันเอง
ผมเองในฐานะที่เป็นตัวแทนของพี่น้องชาวปากชมการที่ทางท่านนายกบอมนะท่านจะดำเนินการ
นอกจากนี้เพิ่นก็ยังแจกน้ำดื่ม และหมากเงาะ ขึ้นชื่อของเมืองปากชม
ก็ในฐานะของชาวปากชม
ให้พี่น้อง
หาดที่ชาวบ้านนักท่องเที่ยวเขามาเล่นกันในช่วงหน้า
แลนลี จากห้าประเทศ ได้ชิมนำกัน หลังจากนั้นเพิ่นก็พาพวกเราไปไหว้
หน้าหน้าร้อน นะครับ แล้วก็ขวามือจะเป็นภาพการร่อนทองที่บ้านหาดเตี้ยที่เราเลยมาเมื่อสักครู่
พญานาค แคมของ
กิจกรรมที่นี่จะมีกิจกรรมร่อนทองด้วย
ซึ่งบ่าวสักจึกเองก็บ่จื่อชื่อว่าเพิ่นชื่ออิหยัง แต่สิ่งที่บ่าวสักจึกชื่อคือวิวตรงกันข้ามแนมไปฝั่งลาวพี่น้อง ภูผาเป็นชั้นๆงามวิจิตรตา
บึงกาฬนะครับ แล้วก็
การเดินทางในครั้งนี้นอกจากจะมี
ของ พี่เฉินน้อง
ทีมงานเดินทางจากห้าจังหวัดแล้ว ยังมีผู้ร่วมเดินทางจาก
ถ้ามีนักท่องเที่ยว
สปป.จีนเวียดนาม
อยากจะข้ามมาฝั่งนี้ พอข้ามมาฝั่งนี้ขับรถอีกสามสิบนาทีเราก็ถึงเชียงคานนะครับ
และกะสปป. ลาว
ซึ่งเป็นแหล่ง
หลังจากสัมผัสวิถีชาวเลยแล้ว พวกเราก็เดินทางต่อไปยังเมืองหนองคาย ภูเขาที่ท่านเห็นอยู่ทางหน้าที่บ่าวสักจึกซูมขึ้นไป นั่นคือวัดตากเสือ มีสะพานกระจก ให้ท่านได้ย่างมาสัมผัสวิว สามร้อยหกสิบ องศา และชมเมืองลาว หลังจากนั้นพวกเราก็เดินทางต่อไปที่บ้านวังน้ำหมอก
สบายด
ซึ่งีมีความเป็นมาที่น่าสนใจ ซึ่งเป็นการรวบรวมเอาวัฒนธรรมสองล้านสองเวียง นั่นก็คืออาณาจักรล้านช้าง และอาณาจักรล้านนา เป็นไปบ่ได้
หม้องนี้เพิ่นฮ้องหยังแหม
ที่สิบ่เอ่ยถึงพระเจ้าไชยเสฏฐาธิราช
โฮมสเตย์
ที่เพิ่น
โฮมสเตย์แม่นหยังน้อ
อพยพชาวคนเมืองหรือชาวเชียงใหม่
บ่บ่ชื่อชื่อ
หนีสกหนีเสือ
วังน้ำมอก
มาอยู่
เปิดโดนแล้วบ่อีแม่
และมาตั้งเมืองใหม่
โอ
นั่นก็คือ
้ คักเนาะ
เมืองเวียงจันทน์ ส่วนพี่น้องของเพิ่น
คือเขียนภาษาแบบภาษาลาวเนาะ
และพี่น้องเมีย ชาวยวนที่อพยพเพิ่นก็ให้ไปตั้งบ้านเรือน
มี
อยู่อำเภอศรีเชียงใหม่
มีคนลาวมาบ่หรือว่าจั่งใด
จนถึงปัจจุบันนี้ และผู้ก่อตั้งสองล้านสองเวียงนี้เองก็เป็นเชื้อสายของคนสองเมือง ฉะนั้นเพิ่นจึงรวบรวมเอาวัฒนธรรม ฮีตคองประเพณีของสองล้านสองเวียงมาโฮมไว้หม้องนี้หม้องเดียว พร้อมกับอาหารการกินที่แซ่บซ้อย
สบายดีเอื้อย
เฮ็ดให้ทุกคนที่มาล้วนแต่หลงเสน่ห์หลงใหล บ่าวสักจึกก็ได้แต่งกลอนที่บรรยายว่า
สบายดี
สวยงามล้ำ วัฒนธรรมสองเวียง มีชื่อเสียงลือซามาแต่ใด ล้านนาล้านช้างจงสืบสานตลอดไป งามวิไลอาหารแซ่บ ธรรมชาติสวย วังน้ำหมอก งามแท้เอ่ย จากนั้นบ่าวสักจึกก็ได้รับรางวัลพี่น้อง เป็นตาแหลว เป็นยันตาแหลว คนผู้ไทยหรือว่าคนล้านช้างจะเชื่อว่า อ่า ยันตาแหลวคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ เพิ่นก็ได้เล่าความเป็นมาก่อนที่จะมาตั้งศูนย์นี้แห่งนี้
จะเป็นคนสองเวียงมาผสมผสานกัน วัฒนธรรมต่างๆกันเลยคล้ายๆกันสำเนียงเสียงก็จะเป็นสำเนียงเวียงจันทน์แม่นปะเป็นคนคนเวียงจันทน์มาบ่เนาะมีเนาะมีบ่แม่นบ่ครับคล้ายๆกันเนาะน่า
หลังจากออกจากบ้านวังน้ำหมอกแล้ว พวกเราก็มุ่งหน้าไปที่อำเภอบึงกาฬและไปเที่ยวอยู่บ้านง้อ มาแห่งนี้เอง เพิ่นก็ได้ต้อนรับขับสู่คณะคาราวานแบบอิ่มอกอิ่มใจ ทั้งเต้นบาสลบสืบสานวัฒนธรรมลาวให้พี่น้องนักท่องเที่ยวที่มาเบิ่งมาชมมีความตื่นอกตื่นใจ สถานที่นี้มีชื่อว่า ดารานาคา ซึ่งเป็นการรวมเอาผืนผ้าที่มีวัฒนธรรมและเอกลักษณ์เฉพาะ รายละเอียดสิเป็นจั่งใดไปเบิ่งนำกันพี่น้อง
ขอบคุณปรบมือให้น้องแยมหน่อยนะครับมาช่วงต่อ
แล้ววันนี้นะคะเราก็มีเครือข่ายโอท็อปจากทั้งจังหวัดบึงกาฬนะคะ ตัวแทนของแต่ละอำเภอที่สนับสนุนนะคะ และเครือข่าย
นี่นะคะเป็นลายนี่แหละค่ะ ลายนิมิตค่ะแล้วตอนนี้จะเป็นผักข้าว
หลังจากเบิ่งผาแล้ว
หม้องนี้เพิ่นฮ้องว่าไสบือแม่น้ำของ
พวกเราก็ไปเบิ่ง ไสดือ
คือน้ำของไหลมา
สะดือแม่น้ำโขงหรือว่าไสบือแม่น้ำโขง
แล้วจะมาเกี่ยวพี่น้องสังเกตนะ น้ำของมันจะวน
ซึ่งตรงกันข้าม
นี่
กับบ้านปากธาตุ
มันจะวนหม้องนี้พี่น้อง
เมืองปากซัน แขวงบริคำไซ หม้องนี้แม่น
ฝั่งนั้นคือ
สถานที่ที่บ่าวสักจึก
อ่าเวินธาตุเนาะ
มักมาเบิ่งบั้งไฟพญานาคแต่คราวเป็นบ่าวน้อย
เวินธาตุเมือง
ซึ่งมันบ่ได้ไกล
ปากซัน
จากบ่อนที่บ่าวสักจึกร่ำเรียน
เว้ย เวินธาตุนี่น่าจะเป็นเมือง
และได้ฟังเรื่องราว
แม่นละเมืองปากซัน
การบอกเล่าตำนานพญานาค และความลึกของลำน้ำโขง บวกกับความสลับซับซ้อน
หรือว่าเป็นประตูสู่เมืองบาดาล
บวกกับวิวทิวทัศน์งดงาม
แล้วแต่ความเชื่อ
ที่จะเห็นวิวภูเขาควายและภูมิทัศน์ฝั่งประเทศลาวได้อย่างชัดเจนแบบหาเบิ่งที่ใดบ่ได้ พวกเราก็ขี่รถต่อไปในตัวเมืองอำเภอบึงกาฬและได้เห็นสะพานมิตรภาพไทยลาวหรือว่าขัวข้ามน้ำของแห่งที่ห้า บึงกาฬปากซันใกล้จะเปิด และขอบคุณทั้งสองท่านพี่นก พร้อมกับภรรยาเจ้าของร้านอาหาร วี เอส หนองคาย หลังจากนั้นพวกเราก็เดินทางต่อไปที่หินสามวาฬ ชมวิว
อ้าวงามเลยพี่น้อง
ทิวทัศน์ ทางฝ่ายเมืองลาว และวิวภูลังกา ที่สุดลูกหูลูกตา
<laughs> โอ้หม้องนี้ โอ้งามแต่แนมเห็นวิวน้ำของนะ โอ้วิวงามแรงพี่น้อง
ถ่ายรูปให้นะคะ ชุดใหม่ค่ะเกาะกลุ่มกันถ่ายรูปมองด้านขวามือนะคะ
<laughs>
จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ ถ่ายรูปให้
ซักซัก ไอ้ไอ้ไอ้สิจำเลย
เหลืองออกไปนะครับ ซ้ายครับมือขวากำสะเอวนะครับ
คุณโบ้ไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ
ยกฝั่งด้านขวาครับด้านขวายกขวาครับยกขวา
มามันใกล้ๆกัน
ต่อไปครับก็อะไรครับ แถวหน้านี่
สายตูดสายตูด
เอาก่ออะไรครับก่ออะไรก่อนครับก่ออะไร
ก่ออะไร สายสะโพกหน่อยสาย
ครับสำหรับด้านขวามือนะครับจะเป็นวานแม่นะครับ จะเป็นวานแม่ตัวนั้นจะใหญ่กว่าพ่อธรรมดาแม่ต้องใหญ่กว่าพ่ออยู่นะครับ
เอาแค่ลูกก็พอเอาแค่ลูกก็พอ
แม่ใหญ่กว่าพ่อ โอ้งามอีหลีพี่น้อง งามงามงามหลาย งามอีหลีพี่น้องงามตั้งแต่ วาฬสามตัวหนึ่งตัวพ่อตัวแม่ ทางนี้ทางนี้ เพิ่นบอกให้ข้อยถ่ายอันรถนี่ก็ได้เลยโอ้ประตูภูสิงห์พี่น้อง งามแท้งามว่า สะ ไซบือ
ประตูภูสิงห์
โอ้ มันมันคือแบบมีคนเฮ็ดขึ้นเนาะ
หลังจากนั้น ทางคณะก็ได้เดินทางต่อไปที่ไชย
ทุกอย่างนี้ให้
นี่ก็มีเมือง
บุรี
perfect เท่าเท่า
ไชยบุรีเด้พี่น้อง
ชื่อนี้
นี้ครับ
เนาะ
ตั้งแต่ผมมา
บ่แปลกพี่น้อง
เมืองไชยบุรีนครพนมนะ
รอบนั้นจนถึงมารอบนี้ท่านอาจารย์ได้
ที่แรกมันก็แปลก
สร้าง
มันมี
แต่พอมารู้
อนุสาวรีย์ได้ทำ
ตำนานใด
ประวัติความเป็นมา
มัคคุเทศก์น้อยขึ้น
สองพี่น้อง
ว่าคำว่าไชย
มาได้จัด
มาแต่เมือง
บุรี
ชุมชนให้
หงสา
ก็คือมาจาก
พร้อมรองรับนักท่องเที่ยวอีกชุมชนหนึ่ง
แขวงไชย
แล้ว
นะครับ
บุรี
มา
ยังไง
นั่นเอง
สร้างสา
ก็ขอให้ท่านเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์แล้วก็ปรบมือ
เรื่องก็มีอยู่ว่า เมื่อประมาณ
อยู่
ต้อนรับ
หนึ่งพัน
แถวนี้
อาจารย์ด้วยนะครับ
แปดร้อย คริสต์ศักราช
เชิญครับอาจารย์
หนึ่งพันแปดร้อย
เชิญตรงนี้
มีสองอ้ายน้องได้เดินทางมาจากเมืองหงสา
ตอนนี้อาจารย์มี
และนำพาไพร่พล
ป๊ามีแต่ผู้งามๆเลย
มาสร้างบ้านแปงเมือง ฉะนั้นเพิ่นจึงชื่อว่า
เมืองไชบุรี
เมืองไชยบุรี
ไชยบุรี
และนอกจากนี้ยังมีถนนหงสาวดี
อ่านี่แม่น้ำสองสี
เฮ็ดให้บ่าวสักจึกหลงใหล
ฝั่งนั้นก็มีฝั่งนี้ก็มีพี่น้อง
และบ่เคยรู้มาก่อนว่า
น้ำสงครามกับน้ำของเนาะ
อยู่นี่ คือ
อยู่ที่
บรรพบุรุษของชาวไชยบุรี
อ่า
และชาวหงสาวดี
<laughs>
ทางเจ้าของพื้นที่ ก็ได้ต้อนรับขับสู่ ด้วยบทฟ้อน จากลูกหลาน ของคนเมืองไชยบุรี
โอ้ย อันนี้คือเจ้าเมืองไชยบุรีเด้อ
นั่นเอง
เพิ่นมาแต่เมืองหงสาพู้นแหละ มาสร้างมาสาเมืองแห่งนี้เอาไปเอามาบ้านพี่เมืองน้องแท้ๆพี่น้องเอ้ย
ต่อจากนั้นก็มุ่งสู่นครพนม ซึ่งเป็น อดีต ราชธานี บางยุคบางสมัย
เดินทาง
ของอาณาจักรศรีโคตรบูรณ์ และวัฒนธรรม ที่เก่าแก่ของชาวอาณาจักรศรีโคตรบูรณ์ บ่าวสักจึก ได้นั่งรถเลาะเลียบแคมของ หม้องนี้เพิ่นว่า วิวเฮาเขาเพิ่น เพิ่นกำลัง เตรียมงาน
ครับท่าน วันนี้บ่าวสักจึกก็ได้มา เยี่ยมมาเยียน อ่าพญานาค ฝั่งนครพนมเนาะ ขอ นมัสการ องค์พญานาคเนาะแล้วก็ขอให้เพิ่นมีบารมีแก่กล้า บ่าวสักจึกก็ ดีมุกดีใจที่ว่าได้มาเยี่ยมมายาม ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่จงมี อ่าบารมีแก่กล้าเมื่อสุตนสุองค์ ทรงพรชัยอันประเสริฐให้ท่านผู้ชมผู้เบิ่ง อ่าเนื่องในโอกาสที่บ่าวสักจึกได้มาเยี่ยม อ่าในครั้งนี้ด้วยเถิด สาธุ ตอนนี้บ่าวสักจึกมาที่ อำเภอเอ่ออันน่ะ เพื่อจะพระธาตุพนมเนาะขึ้นกับเรนูบ่เรนูอำเภอเรนู อำเภอพระธาตุพนมเลยบ่ บ่แม่นเรนูเนาะ บ่แม่นเนาะอำเภอพระธาตุพนม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวทยอยมานะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวท่านจะได้เลื่อนเลื่อนที่ว่างใหม่เลื่อนท่าให้ใหม่ค่ะ ถ้าตรงนี้เต็มแล้วเดี๋ยวจะเลื่อนท่าให้ใหม่ค่ะ ทยอยไม่ต้องรีบค่ะ
ตอนนี้กำลังแห่ ผ้า ไปอ้อมพระธาตุพนมเนาะผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้มีสุขนำกันเด้อ สาธุเด้อ
ขอให้ได้บุญได้กุศลนำกันเนาะพี่น้องเนาะให้อยู่ดีมีแฮงเออให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
เทเวนะสมังโกโหตุสัพพทาอากาสปปตาวนะภูมิกังคามหาสมุทาอารักขกาเทวตาสทาโต
จากนั้นก็สืบต่อเดินทางไปที่จังหวัดมุกดาหาร ซึ่งเป็นสถานที่สุดท้ายของมื้อนี้ ตอนนี้บ่าวสักจึกมาฮอดแลนด์มาร์คของมุกดาหารพี่น้อง อันนี้ก็คือฝั่งสะหวันนะเขต มองนี้ก็จะเป็นขัวมิตรภาพไทยลาวนักท่องเที่ยวไปกันถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกับองค์พญานาค
ทุกๆเส้นทางในการเดินทางนะครับขอบพระคุณนะครับเราชาวคณะนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับที่ได้เดินทางผ่านมายังจังหวัดมุกดาหาร
นี่คือวิวแม่น้ำโขงพี่น้องฝั่งมุกดาหารแนมเห็นเมืองสะหวันนะเขตได้อย่างชัดเจนเลย นี่คือวิวอยู่เทิงจอมภูมโนรมพี่น้องเหลียวเห็นฝั่งสะหวันนะเขตได้อย่างชัดเจน โอ้ยจะเป็นงามแท้เด้พี่น้องเอ้ยอยากให้พี่น้องได้มาเห็นนำกันเด้เนาะอากาศก็บริสุทธิ์ผุดผ่องเด้มื้อนี้นะสร้างเป็นมื้อที่วิเศษทางเทิงก็มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่โอ้ยสุดยอดสุดยอด ลงจากฟ้าเลยพี่น้อง ก่อนจากกันมื้อนี้เนาะบ่าวสักจึกก็รู้สึกอิ่มอกอิ่มใจ อิ่มบุญอิ่มกุศล ที่ได้เที่ยวเมืองไทย โดยเฉพาะพื้นที่ภาคอีสานซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีประชาชนส่วนหลายเว้าภาษาลาววัฒนธรรมเดียวกัน วัฒนธรรมสองฝากของพี่น้องเออและอิ่มอกอิ่มใจเอาบุญเอาศีลมาต้อนมาฝาก ท่านใดที่เบิ่งบุญก็ขอให้มีความสุข ท่านใดที่มีความสุขก็ขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไป ขอขอบบุญขอบคุณที่ท่านให้เกียรติติดตามบ่าวสักจึกโดยดีตลอดมาบ่าวสักจึกบ่มีหยังสิมอบให้นอกจากความคิดฮอดคิดถึง ขอให้พี่ให้น้องจงประสบผลสำเร็จอยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีฮีซื้อได้ขายหมานพี่น้อง